ส่วนวิเคราะห์ภาพเคลื่อนไหว แอปพลิเคชันบันทึกภาพยนตร์ระดับสูง Filmic Pro มีโหมดในการควบคุมรายละเอียดให้เลือกวิเคราะห์ได้อยู่ 4 รูปแบบ ได้แก่ Zebra Stripes, Clipping, False Color และ Focus Peaking มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ Zebra Stripes แสดงสถานะแถบม้าลายในส่วนที่สว่างหรือมืดมากเกินไปจนไม่มีรายละเอียด โดยระหว่างการใช้งานโหมดนี้หน้าจอจะเป็นภาพขาวดำ Clipping แสดงส่วนที่สว่างหรือมืดจนหลุดรายละเอียด โดยที่สีแดงหมายถึงสว่างมากเกินไป False Color แสดงด้วยสีกับส่วนผิดพลาด 2 แบบ ได้แก่สีแดงหมายถึงสว่างจนเกินไป สีน้ำเงินมืดจนเกินไป และสีเขียวที่แสดงถึงส่วนที่แสดงผลได้ดีแล้ว Focus Peaking ใช้ตรวจสอบความคมชัดของพิกเซลใกล้ๆกันในภาพ เพื่อแสดงว่าตอนนี้โฟกัสได้ครอบคลุมส่วนใดแล้วบ้าง มีประโยชน์ในการดูเมื่อต้องเผชิญกับแสงแดดกลางแจ้งแล้วดูจอไม่ถนัด การเข้าสู่โหมดส่วนวิเคราะห์ภาพเคลื่อนไหวระหว่างที่อยู่ใน Live View ของแอปพลิเคชัน ให้มองหาสัญลักษณ์รูปตัว A ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายล่างของจอ การเอานิ้วแตะไปเรื่อยๆ จะเป็นการสลับวนโหมดดังกล่าว สาเหตุที่เรายังคงต้องใช้ประโยชน์จากเครื่องมือนี้ ก็เพราะว่าหน้าจอสมาร์ทโฟนแต่ละเครื่องไม่สามารถเชื่อถือได้นั่นเอง